ร้านพูลูนยางแตกนะคะ รอบนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ เข้าใหม่นะคะ ราคาถูกๆถูกแน่นอนถูกประคักเลยนะคะ นี่นะคะ ชุดรอบนี้นะคะออฟโรดนะคะ มีขอบ ยี่สิบ ค่ะ มีขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็ล้อเวลค่ะ มีกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกก็มีนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ก้านยกสีดำนะคะ ราคาก็หลักพันนะคะ ที อี อย่างนี้นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กเวลนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกหลักพันค่ะ ล้อ เอ็น ห้า แปดพันเก้าร้อย นะคะ เวลออฟลึกอย่างนี้นะคะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆเลย แปดพันเก้าร้อย นะคะ อาร์ อี สามสิบ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ แม็กเวลนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูก ยาง สองหกห้า หกสิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดให้เลยนะคะ รอบนี้จุใจเลยค่ะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ที อี สามเจ็ด นะคะ ยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด ใช้ยาวๆนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท มีแม็กใบพัด อาร์ ที จี งานเลนโซ่นะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะนะคะ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ รอบนี้ให้ถูกๆเลยนะคะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่นะคะสำหรับล้อที่เข้าใหม่นะคะ ส่วนล้อที่ร้านมีให้เลือกอีกเพียบอีกเยอะนะคะ เดี๋ยววันไหนจะมาอัดคลิปให้ชมอีกนะคะ นี่ค่ะ มาชมกันที่ชุดแรกเลยค่ะ จัดให้นะคะออฟโรดนะคะ ราคาเอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ เป็นล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ สีดำนะคะ ล้องานไทยนะคะ Make in Thailand เลยนะคะ ล้อสีเดิมค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางเน้นๆค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ นี่ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ยางนิโตะด้วยปี ยี่สิบสอง นะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงใส่แล้ว ล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยางดอกแน่นเลยค่ะ ยางนิโตะนะคะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แม็กเวล เวล กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ มาต่อที่ออฟโรดต่อเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กซูดนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ ล้อยางคือเหมือนเบิกใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ยางดอกแน่นทุกเส้นนะคะ ดอกยางแน่นๆทุกเส้นนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ เหมือนเบิกใหม่นะคะ ล้อสวยไร้รอย ยางสวยดอกแน่นทุกเส้นนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ห หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กซูทเหมือนกันนะคะ ราคาหลักพันเลยนะคะ ยางดันลอปนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบดอกยางใหญ่มากนะคะ ชุดนี้นะคะนี่เลยค่ะได้แก้มขาวเหมือนกันนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะล้อซูทค่ะล้อสวยๆเลย ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ล้อชุดนี้นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบสำหรับใครหาออฟโรดขอบ ยี่สิบ ใส่ค่ะ ยางดอกสวยๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นด่างหน่อยนะคะ เพราะว่าล้อเพิ่งเข้าค่ะ ยังไม่ทันได้เช็ดนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดแล้วจะลงทีนึงนะคะ รีบมาอัปเดตให้ชมก่อนนะคะ อันนี้ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อออฟโรด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะนะคะ ขอบสิบ ขอบ ยี่สิบ นะคะสำหรับใครหานะคะออฟโรดขอบ ยี่สิบ เอาไปถูกๆค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มาให้ชุดนี้อีกค่ะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะล้อสีดำนะคะล้อสีเดิมเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ หลักพันเท่านั้นเลยค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะนะคะ สีดำหยอดแดงนะคะล้อสีเดิม เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อพร้อมยางค่ะ นะคะ แล้วก็มาตามต่อที่ล้อเวลนะคะ นี่ แปดจุดห้า นำเสนอมากนานๆทีเข้านะคะ หลักพันด้วยค่ะ ยางนิโตะปี ยี่สิบสอง นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวล เอ็น ห้า เอส อี นะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกรอบนี้มา เอ็น ห้า รา ราคากระจายเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางเน้นๆ ดอกแน่นทุกเส้นนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เปิดให้ไปเลยราคานี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ พร้อมใส่พร้อมถ่วงให้ด้วยนะคะ ราคานี้นะคะพ่นสีดุมให้ด้วยจ้ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อ เอ็น ห้า เอส อี ค่ะนะคะ หกรูนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึก ห้า รูนะคะ ออฟลึกค่ะ ที เก้า นะคะ ออฟลึก ห้า รูนะคะ ยางปีอะไรนะคะ ไม่ได้ดูไว้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ น่าจะปีไม่ต่ำนะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ จัดไปยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ล้อเงาๆเลยนะคะ ยางดอกเน้นทุกเส้นค่ะ ดอกแน่นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้า สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะคะ แม็กเวล ห้า รูนะคะ ออฟลึกเงาๆเลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอ็ม ไอ เอส อาร์ นะคะ เป็นล้องานหนุ่มมิ้งเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะล้องานหนุ่มมิ้งเหมือนกันเลยค่ะนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ปีอะไรหนอยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ หาปียางให้นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะนะคะยางปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถหกรูค่ะ ยางดอกเน้นๆเลยค่ะนะคะ ดอกเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ ล้องานหนุ่มเม้งแม็กเวลออฟลึกเงาๆเลยนะคะ เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ใครหารอบนี้ไม่ควรพลาด ถูกจัดนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้ค่ะ ล้อสวยๆ สีเดิมเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางเซ็ตด้วย สองห้าห้า สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ยางนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็ก อาร์ อี สามสิบ ล้อสวยสีเดิมค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางเน้นๆนะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาต่อที่ แม็กเวล นะคะ แม็กเวล ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กเวล กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงสลับหน้าหลังสบายนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อเงาๆเลย ดอกยางเน้นๆอีกแล้วค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทอีกแล้วนะคะ แม็กเวล นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกด้วย ใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี แม็ก อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้นะคะ ล้อสวยๆเลยค่ะ ยางดอกเน้นๆอีกแล้วค่ะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ใส่ล้นห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาดูที่ ที อี สามเจ็ด ชุดนี้นะคะ ยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปใช้ยาวๆนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac อาร์ ที จี นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ยางไทยดีเซนติปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางเน้นๆนะคะ เอาไปค่ะ อาร์ ที จี เลนโซ่ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็น Mac ที อี สามเจ็ด ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ จัดไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที อี สามเจ็ด ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ยางสองห้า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 สิบแปดนะคะ ที อี สามเจ็ดใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ยางปียี่สิบสามค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ การยกชุดนี้นำเสนอไปแล้ว สีดำนะคะ หลักพันเท่านั้นเลย แม็กเวลชุดนี้ค่ะ ออฟลึก ออฟกระมังนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ออฟข้างหลังลึกมากนะคะ เอาไปราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้คือนำเสนอที่เข้าใหม่นะคะ ล้อที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านยังมีให้เลือกอีกเพียบนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าใครอยากได้ราคาส่งเอาไปขายต่อนะคะเอาหรือเอาไปทำกำไรต่อนะคะ เรามีราคาส่งนะคะ ราคาส่งก็จะให้เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ จะถูกกว่านี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ใครมีล้อเดิม ล้อแต่งมา turn นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะใครอยากจะมาดูมาชมล้อที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตล้อเมกานะคะ ใครหานะคะ แนวล้อเมกาใหญ่ๆนะคะ ราคาหมื่นกว่าบาทเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ รอบหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ